ก็พอดีในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
ก็มีไปให้คุณน้าชายท่านช่วยเสริม ผ้ายันต์ของท่านเทพเจ้ากวนอู
ครับ
และเทพเจ้าไฉสิงเอียใช่ไหมครับที่ที่ผมได้จัดสร้างนะฮะแล้วก็ให้น้าชายช่วยดูวันให้นะครับ
ครับ
แล้วก็น้าชายบอกว่าเดี๋ยวขอเป็นวันที่
ครับ
ยี่สิบเจ็ดละกันนะครับให้นำไปถวายที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูให้อากงนะครับท่านเทพเจ้ากวนอูที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับ ขอให้ผ่านพิธีการเทกระจาดก่อนนะครับ
อ๋อ
ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่
ครับ
กับ ยี่สิบห้า นะครับ
ครับครับก็
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ ตอนนี้ก็ระหว่างนี้ก็กำลัง
อ๋อพอดีท่านอาจารย์ติดภารกิจนะครับด่วนนะครับ ไม่สามารถร่วมรายการได้ขอเป็นโอกาสหน้านะครับไม่เป็นไรนะครับกราบขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์
อ๋อครับ
ชูเกียรติรักซ้อนนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและฝึกอบรมนะฮะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยประสานกันใหม่นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ก็เลยว่าได้ได้จัดสร้างผ้ายันต์นะฮะแล้วก็แบ่งเป็นสองส่วนนะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็จะไว้ขออนุญาตถวายท่านเทพเจ้ากวนอูห้าร้อยผืนนะครับ
อืม
และที่เหลือสี่ร้อยกว่าผืนผมก็ทยอยแจกแล้วนะฮะมีแบบเพื่อนๆพรรคพวก มาขอไปบูชาเฮงๆนะครับ แล้วก็ เราก็จะทยอยแจกให้นะครับเพื่อนๆนะฮะก็มีเพื่อนสนิทที่บ้านอยู่แถวตลาดสมเด็จเหมือนกันนะครับแล้วก็นับถือท่านอากงเทพเจ้ากวนอูเหมือนกันนะครับก็
ครับ อืม ครับ
ขอไปบูชานะฮะแล้วก็มีพี่ๆที่เคารพรักกันนะฮะก็แบ่งให้บูชานะครับ
ครับ
ขอให้ เจริญรุ่งเรืองขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เพราะว่าผ้ายันต์นี้นะฮะเท่าที่ดูนะฮะจะเป็นชื่อเดิมของท่านเทพเจ้ากวนอูเลยนะฮะแล้วก็ในผ้ายันต์ก็จะมีเป็นผ้ายันต์ที่
ครับ
เทพเจ้าไฉสิงเอียด้วยนะครับ แล้วมีของไฮตังมาด้วยนะครับ เจ้าแม่ทับทิมนะครับ
เจ้าแม่ทับทิม
แล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยมีหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ในในตัวผ้ายันต์เนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นของดั้งเดิมตั้งแต่ยุคที่ตอนที่
ครับ
อาจับเก่งแปะนะครับ ที่ท่านมีองค์ประทับของ เทพเจ้ากวนอูนะครับ แล้วมีคนมาถามผมว่าตอนที่แห่เจ้าเนี่ยนะฮะ ปาวุจำได้ใช่ไหมครับว่า เก้าอี้ที่นั่งแห่
อ๋อ เป็นตะปูทั้งนั้นนะครับ
ข้างล่างข้างล่างนี่เป็นตะปูทั้งนั้นเลยนะครับ เด็กๆผมเคยขึ้นไปนั่งนะทำตูดผมเลยนะ แต่ตอนที่มีองค์ประทับนี่อาจารย์เก่งแปะนั่งนี่นะฮะโอ้โหท่าน สุดยอดจริงนะครับ
ครับ
แล้วก็แห่ ที่บริเวณชุมชนตลาดสมเด็จอ่าแล้วก็อาจจะไปตลาดท่านแดนอะไรต่างๆใช่ไหมครับแห่ไปอย่างนี้นะครับโอ้โห
ท่าแดน ไปท่าแดนครับ ครับ
ท่านสุดยอดจริงนะครับ แล้วก็ประชาชนชาวชุมชนต่างๆ ก็ออกมาเดินร่วมขบวนกันนะฮะ
อืม ครับ
เป็นภาพประวัติศาสตร์นะฮะที่ หลายสิบปีแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็ ผมก็กราบขอบพระคุณนะฮะที่คุณพ่อคุณแม่ช่วยสนับสนุนคุณน้าชายน้าสาว ก็เลยได้มีโอกาสจัดสร้างผ้ายันต์ย้อนยุคขึ้นมา แล้วก็ต้องกราบขอบคุณคุณอากูสีนะครับนายจักเสียแซเฮงนะครับ
อืม ครับ
ที่ท่านเป็นเหมือนกับ
เขียน
คนเคยเขียนอักขระ
ต้นต้นแบบ ต้นแบบเลยที่เขียนอักขระใน
นะฮะ
ในผ้ายันต์ผืนนี้
ในผ้ายันต์ ยุคแรกเลยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่อากูสีเขียนผ้ายันต์เทพเจ้ากวนอูและเทพเจ้าไฉสิงเอียเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน
ครับ อืมครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่า
ครับ
เท่าที่ผมไปดูบ้านลูกศิษย์เนี่ยอาจจะมีลูกศิษย์ใกล้ชิดที่จะพอมีนะแต่จำนวนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีเยอะแค่ไหนใช่ไหมครับ
ฮะฮะ ครับครับ
แล้วก็ได้จัดสร้างขึ้นมาในโอกาสนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดขออนุญาตไปถวายให้กับท่านเทพเจ้ากวนอูที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูตรงบริเวณชุมชนตลาดสมเด็จเจ้าพระยานะครับคลองสานประมาณ
ครับครับ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ผืนบวกกับบวกกับหนึ่งผืนที่ผมไปใส่กรอบเรียบร้อยแล้วให้กับน้าชายช่วยไปใส่กรอบให้รวมถึงมีภาพประวัติของศาลเจ้าพ่อกวนอูอีกอีกหนึ่งหนึ่งผืนนะฮะที่ผมจะนำไปถวายด้วยนะฮะพอดี
อืม ครับ ฮะ ครับครับ
ตอนนั้นครั้งแรกที่ถวายสองผืน
อืมครับครับ
แล้วก็ อยู่ในศาลหนึ่งผืนแล้วอยู่ด้านนอกศาล
ด้านนอกศาลหนึ่ง
จะเป็นแบบบางทีประชาชนไปถ่ายรูปจะเห็นอยู่ด้านหน้าศาลแต่ว่าอาจจะโดนแดดโดนฝนซีดๆหน่อยก็เลยมีคุยกับแปะหมูข่าวก่อนก็เลยนึกว่าเดี๋ยวจะไปถวายอีกผืนแต่ว่าอยากจะถ้าถ้าเปลี่ยนมุมได้จะดีหน่อย
ครับ ครับ
ไม่งั้นมันก็จะซีดง่ายใช่ไหมครับ
อืมครับ
ก็เดี๋ยวไว้โอกาสต่อๆไปมีฝากข่าวอะไรครับ